อ่ะคุณมีนค่ะ
ครับผม
กับความ
โอ้ยเสื้อผ้าเนาะ
วันเกิด
เพร
หวานหวานค่ะ
หวานหวานนะ มันมีของขวัญอะไรซ่อนอยู่ไหมนะ
อ๋อ
อ้าว
วันเกิดใช่ไหม
วันเกิดคุณ
จริงๆ
ในความฝันนะ
จริงๆก็ เหมือนพอในทุกๆปีแหละเรารู้สึกว่าหลักๆเลยก็อาจจะมีแบบมื้อพิเศษพิเศษ ในโอกาสเหมาะสมอะไรเงี้ยแล้วก็ของขวัญก็ แล้วแต่ปีแล้วแต่สถานการณ์ครับปีนี้ก็มีเหมือนกันปีนี้ก็ให้เป็น กำไลข้อมือ ใช่ใช่ใช่ รู้สึกว่าแบบเขาไม่ค่อยมีอ c เซสซอรีแบบในข้อมือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยอันนี้ดูเหมาะดีก็เลยซื้อให้
ก็น่าจะหลายตังค์อยู่แหละข้อมือน่ะนะ
ใช่ไหม
เออ
โอ้เหรอ
<laughs> เออ ผมคิดว่าให้มองเป็นแบบ มองเป็นของแทนใจแล้วกันเออราคาก็
เออ
คุณค่าทางจิตใจ
ไม่เท่าไหร่หรอกครับอืม
เออ ซึ่งเราก็เขาถูกใจไหม
เป็นไงคะเขาถูกใจเลยไหมคะ
ถูกใจถูกใจครับเขาก็ชอบเพราะว่าเหมือนเราก็เลือกเราก็พยายามแหละเลือกหาสิ่งที่แบบ น่าจะเหมาะที่สุดแล้วเราก็ มีแอบถามบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเอ้ยช่วงนี้แบบอยากใส่สีเงินหรือสีทองอะไรดี
โอ้
โอ้โห
อะไร อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเชิง
ไป ก็เออ
เฮ้ยเธอว่าอยู่ว่าอันนี้แบบโลโก้ใหญ่ไปไหม <laughs> อะไรเงี้ย
เออ แล้วเขารู้ทันไหม
สีไหนสวยกว่ากันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้ใช่ใช่
เออเป็นคนดีนะที่แบบ
ครับค่อยๆแบบตะล่อม
ตะล่อมตะล่อมแล้วเขารู้ตัวไหม
ใช่ ไม่รู้ไม่รู้
เออ
ใช่แต่ว่าเราแบบเอางี้เป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่เก่งมากๆก็เลยแบบเก็บบิลไปด้วยเพราะว่าเผื่อมันแบบต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไง
อืม ฮะ
อ๋อ
เผื่อว่าเขาไม่เผื่อเขาไม่
อ๋อ
เผื่อต้องเอาไปเปลี่ยน
ชอบจะได้เปลี่ยนได้ครับฉะนั้น trick ของชายหนุ่มครับก็เก็บบิลไว้นะฮะเลือกซื้อของที่เปลี่ยนได้ครับ
เออ
อันนี้คือเทคนิค
เราพาเขาไปเลือกเองเลยไหมหรือว่า
คือตอนเราเลือกเราก็เลือกเองไงอยากเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็เก็บบิลไว้เผื่อเขาอยากเปลี่ยนแต่ว่าโชคดีเขาแบบโอ้ยชอบถูกใจแล้วก็โอเค
อ่า
เอ็นดู
ครับ
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็งานเยอะถูกปะ
ก็ผลงานออกอากาศเยอะแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไถนาถ่ายทำมาแบบหกเดือน7เดือนแรกของปีนี้คือแทบไม่ได้เห็นหน้ากันเลยแต่เหมือนได้เห็นแค่นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอช่วงนี้ก็เริ่มเดินสายโปรโมทเยอะขึ้นมีละครแบบต่อกันเลย2เรื่องแล้วก็มีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ประโยชน์
ก็โอเคครับปีนี้ค่อนข้าง happy ในเรื่องของงานมาก
ก็คือตามเป้าบ้านดอ
ๆตามเป้าประมาณหนึ่งแล้วกัน ก็พอรับได้อะ7เต็ม 10ปีนี้ครับผม
เออ มี
เออ
เก็บเก็บเงินครอบครัว
เก็บเงินทำอะไรไหมคะทำงานเยอะขนาดนี้
เก็บเงินก็อยากมีเงินนะครับ
เฮ้ย
บอกว่าเผื่ออนาคตอะไรของเราไหมหรือว่าเออยัง
เพื่ออนาคตใด
โอ้โ
ไง
ๆเออ
ห ยังครับยัง ยังน่าจะยังไม่ใช่ในแบบปี2ปีนี้อะไรอย่างงี้ครับก็ทุกวันนี้ก็คุยกันแหละว่าเราก็แบบต้องแบบเรามีแบบฝันที่เราอยากทำเนาะแล้วเราก็ขอแบบสู้ตามความฝันของทั้งคู่กันไปก่อน
เออ
ใช่ใช่
นี่อวยพรเขา อวยพรเขาไว้ยังไงบ้าง
อวยพรยังไง ก็ พี่เขินนะ <laughs> ก็รู้กันสองคนเปล่า
เออ
โอเคยอมก็ได้
ขอบคุณพี่
ก็เหมือนปีนี้เขาก็แบบได้ทำหลายๆอย่างที่เขาอยากทำที่แบบคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีว่ามีอะไรที่เขาอยากทำแล้วเขาก็แบบได้ทำ
ใช่
เราก็รู้สึกว่าก็ ยินดีกับเขาแล้วก็อวยพรให้เขาได้โอกาสในการทำเขารักงานแสดงมากเนี่ยก็ได้โอกาสดีๆในงานแสดงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็แต่ว่าเราก็ไม่เราปกติเราเป็นคนแบบ ไม่ค่อยหวานไง
เออ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาแบบหลายๆคนชอบแบบเป็นการ์ดเป็นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็เพิ่งเริ่มเขียนเริ่มอะไรเงี้ยใช่ก็แบบในทุกๆปีก็อาจจะแบบไม่ก็ทำมาเนี่ยแทบทุกปี
เป็น ปีแล้ว
ก็จะแบบมีการ์ดแนบกับของขวัญไปด้วยอะไรเงี้ย
แต่มีรู้ไหมความฝันแฟนเราอีกอย่างหนึ่ง
คืออะไรครับ
เขาอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่
แล้วเธอรู้ได้ไง
เป็นของตัวเองเขาพูดเขาบอก จะลงทุนได้ไหม
ให้ผมลงทุนให้เขา
เออ
คอนเสิร์ตใหญ่
ป่าป่าเลย
ลานอย่างงี้
ร้านไหนดี
ลานแอโรบิก
วัด
<laughs> มันเป็น
ได้เลย
รู้ใช่ไหมว่าเขาอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่มากๆเออ้
รู เขาอยากแบบ งานแสดงก็ part หนึ่งแล้วก็งานแบบงานดนตรีงานแบบงาน entertain ก็อีก part หนึ่งที่เขาอยากทำอะไรเงี้ยเราก็ support เขาเต็มที่แหละครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการที่เรา เป็นคนใกล้ตัวเขาแล้วเราทุ่มสิ่งนี้เพื่อเขาอ่ะมันอาจจะไม่สนุกเท่าหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ fulfill เท่าการที่แบบเขาทำได้ด้วยความสามารถเขาจริงๆมีผู้ใหญ่เล็งเห็นจริงๆแล้วมีแบบทุกคนในแบบในที่นี้หรือว่าทุกคนที่แบบรู้จักเขาช่วย
ช่วย support
support เขาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าบางอย่างเราทำได้ก็จริงนะแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนมีให้เขามันแบบมันน่าจะเป็นสิ่งที่เขา
อืม
appreciate กว่าก็ชวนทุกคนแบบให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ย
เขาก็ support คุณเหมือนกัน
ยอดเยี่ยม
ใช่ไหมล่ะ
ดีใช่ใช่เรารู้สึกว่า ในทุกๆ part ของชีวิตในช่วงหลังมาก็โชคดีที่ได้เขาแบบมาร่วม support
อืม
อืม
เฮ้ยทำไมวันนี้เราแบบ
ซึ้งจังเลยอ่ะหวานหวานอ่ะ
หวานจังอะ
เออ
เราอยู่ในธีมแบบ
แล้วโหมดไหนอ่ะ
อยู่ในธีมมัน
1ใน 100ไง
เออ
ก็เลยแบบว่าหวานนิดนึง
เออเขาก็หนึ่งในร้องสำหรับเราไง
ครับ 1ใน1
หนึ่งในหนึ่ง
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในใจ
เขินอะพอเรื่องอื่นดีกว่า
ล่าสุดกลับมาจากบาหลีเนาะเอออันนั้นคือไปงาน
ครับ ใช่ ไปทำงานครับอันนั้นไปทำงานไป
อืม
เป็นงานกับทางแบรนด์น้ำหอมครับ Issey Miyake ก็สนุกมาก
ค่ะ
enjoy สุดๆเลยไปกับ ชายล้วน
ชาย
<laughs> เป็นน้ำหอมผู้ชาย
ชายล้วน
<laughs> ไปกับแก๊งชายล้วนครับ
อืม มีความแบบว่า
มีวีรกรรมอะไรบ้างไหม
โอ้โหวีรกรรมอันนี้ผมไปกับมี
อ่า
นก็เวลาไม่ว่าจะเรียกใครก็หันคู่
ไม่ใช่ ก็มีมีนเออ
ตลอด มีนไปคู่กันตลอดแล้วก็วีรกรรมผม spoil ให้ไปถามน้องปิงนะครับ
<laughs>
แนะนำให้ไปถามน้องปิงแต่ผมพูดเยอะไม่ได้จริง
เหรอที่แสดงว่าบาหลีก็คือ
ๆก็ถึงบาหลีเลยนะน้องปิง
เย้ยวเย้ยวเลย
ครับผมก็
อืม
ทีม Headquarter สิงคโปร์รักทีมไทยมากใช่
อ่าเพราะเราทำถึงใช่ไหม
เพราะเราทำถึงสุดๆนะฮะแต่จะมีวีรกรรมอะไรก็เรียนเชิญที่น้องปิงเลยครับ
โอ้ เออ เราเป็นแกนนำหรือเปล่าไปโยนความโยนให้
ไม่ไม่ไม่เราทุกคนมี
ปิงอย่างนั้นนะ
character ของตัวเอง
อ่า
ใช่ฮะแต่ว่าถ้าอยากรู้อะไรก็ไปถามน้องปิงได้เลย
เออ ไปกันห้าหนุ่มวะ สี่ใช่ไหมสี่หนุ่ม
สี่หนุ่มครับมีมีนปิงหมอเหน่ง
มีนปิงมอร์นิ่ง
ใช่ครับใช่สนุกมากเป็นทริปที่สนุกมากครับ งั้นใครอยากชวนไปไหนก็ไปได้เลยพร้อม <laughs> พร้อมไปสนุกสุดๆเลย
เอออีกเรื่องนึงก็คือโปรเจกต์ธี่หยดเนาะธี่หยดสองกำลังจะเข้าเนาะ
ธี่หยดครับ 10 ตุลานี้เนาะธี่หยด2ก็โปรโมทรัวๆเลยครับตอนนี้ก็ หวังว่าอย่างน้อยๆน่าจะต้องแบบไม่ต่ำกว่าเดิมเนาะ
เออเออ
เนาะ
เออยังไงคาดหวังไว้
สักฟ้าสัก
spoil ได้ไหม
ได้
600 ล้าน เปิดตัววันแรก
พันล้านไปเลย
พี่ผมเพิ่งมาภาค2ไงผมก็ไม่กล้าพูดเยอะ
<laughs> เอาหนังเรา100 ล้านก็พูด
ภาคหนึ่งเขายังแบบ
ก็ทำไว้ดีนะ
ผมก็ต้องเจียมตัวนะครับผมเป็นน้องใหม่ก็อยากจะมาช่วยเติมเขาสัก5
เออ
ล้าน10 ล้านจากยอดเดิมผมก็ดีใจแล้วครับ
เออ แล้วบทเราก็แบบไม่รู้จะดีไม่รู้จะยังไงนะ
อยากให้รอดูจริงๆเพราะว่า
มันยังมีความ
มันก็ ที่มันเปิดเผยไปใน teaser มันก็มีหลายหลาย part เนาะ
เออ
อืม
แต่อยากบอกว่าอย่าเชื่อ teaser เยอะ
อ่
อืม
อย่าเชื่อเรื่องย่อในแบบในเพจหนังเยอะอะไรอย่างเงี้ย
า อ่า
เออ
จริงๆแล้วแบบเรื่องราวมันค่อนข้างจะ
ซับซ้อนเหรอ
ซับซ้อนแล้วก็ เข้มข้นแล้วก็ผูกปมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่า
อืม
ไปทำงานธี่หยด2แล้ว สนุกมากเลยแล้ว ได้อ่านบทแค่ ไม่เต็มนะ
อืม
ผมได้อ่านบทไม่เต็มผมยังรู้สึกว่ามันได้มากๆ
นี่คุณกำลังจะบอกว่าตัวอย่างที่ออกมาก็คือหลอกเหมือนผีเลย
ก็หนังผีก็ต้องมีหลอกกันบ้าง
<laughs> เออ
<laughs> อยากให้รอดูครับผมว่าธี่หยด2เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่
จบแล้ว
ทุกคนแบบเต็มที่มากๆถ้าพี่ณเดชน์ก็เห็นอยู่แล้วนะว่าเขาแบบโอ้โหทุ่มเทใส่เต็มสุดๆแต่ว่าตัวละครอื่นๆที่มาด้วยกันเนี่ยก็มี part ของตัวเองมีเรื่องราวที่เห็นจาก teaser แล้วว่าทุกคนก็มีเส้นเรื่องมีความน่ากลัวมีความ action มีความสยองในแบบของตัวเองเหมือนกันก็ ชวนทุกคนไปดูในโรงด้วยครับ
เราก็ถูกโฉลกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผีหลอนๆเนาะ
หนังผีเนาะ
เออเราก็มาทางนี้
พี่
เออปี
แหละ
เล่นแต่เรื่องผีหรือเปล่า
พี่มากผีภาคแล้วว่าเราอะ
ตั้งแต่นั้นมาก็อันนี้ก็
ใช่
เออ
จริงๆปีนี้มีหนังผีแบบติดต่อมาเยอะมากแบบ
อ่า
เออ
หลายเรื่องแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าโอ้ยมันจะหน้าผมมันจะเป็นแบบ
ไอคอนหนังผีนะ
โลโก้หนังผีอย่างเงี้ย
โลโก้หนังผี
อืม
อยากให้เปลี่ยนนะเป็นโลโก้หนังทำเงินแทน
เออ
เออ
เออเข้าท่าเข้าท่า
ใช่ครับ
หนังมันก็ทำเงินก่อนนั้นน่ะ
ใช่ก็100 ล้านหมดเลย
<laughs>
มีกระสแสทุกเรื่อง
ไงเออ
ก็ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าก็ชอบความหลากหลายอันนี้แซวเล่นนะเรารู้สึกว่าเราก็อยากเลือกหนังที่ มีคุณภาพที่ดีมี production ที่ดีมีแบบเพื่อนร่วมงานที่ดีถ้าแบบทุกอย่างนี้มันหลายๆอย่างมันผสมกันเราก็อยากไปจอยแหละจริงๆเราเป็นแค่แบบ part เล็กๆที่จะทำให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จแหละแล้วก็ไม่ได้แปลว่าหนังที่มันไม่ทำเงินจะไม่ใช่หนังดีเรารู้สึกว่าหนังทุกเรื่องก็มีแบบ มีดีในตัวเองมีสิ่งที่ต้องข้อปรับปรุงในตัวเองแล้วก็หนังทุกเรื่องก็แบบค่อยๆแบบพัฒนาหนังไทยไปเรื่อยๆเนาะอยากแบบได้อะไรแปลกๆใหม่ๆดีๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมี option เยอะๆไว้ก็ยิ่งดีนะในมุมของผมรู้สึกว่าอย่างน้อยๆคนดูจะได้เลือกเสพในสิ่งที่ตัวเองอยากเสพอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณมีนจ้า
ขอบคุณครับ